มันเหมือนการที่แบบเรามีเสื้อผ้าแบบเดียวกันหลายๆร้านแต่เหตุผลที่คนเลือกซื้อร้านนี้เพราะเขารู้สึกเขาชอบคนนี้เขาสบายใจกับร้านนี้ พออย่างไอเรียนการตลาดมาใช่ไหมคะไอจะเชื่อในเรื่องของ Brand Loyalty มากๆแล้วก็ไอก็เลยพยายามทำแบรนด์ด้วยการสร้างแบบตัวเองให้เป็นแบบ personal branding มันเหมือนการที่แบบเรามีเสื้อผ้าแบบเดียวกันหลายๆร้านแต่เหตุผลที่คนเลือกซื้อร้านนี้เพราะเขารู้สึกเขาชอบคนนี้เขาสบายใจกับร้านนี้ไอก็เลยรู้สึกว่ามันต่อให้มีคู่แข่งเยอะแต่สุดท้ายทุกคนมันจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ย้อนกลับไปมองตัวเองตอนที่เราอยากเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าไม่มีใครที่มาบอกเราเลยแบบแนะนำเราได้ว่าแบบเราควรจะรู้อะไรบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่โรงงานเขาจะมองเป็นรูปแบบของธุรกิจคุณก็แค่เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่เข้ามาเราทำงานให้คุณแล้วมันก็จบไปแต่ว่าไอ้แค่รู้สึกว่าประสบการณ์ที่ไอ้โดนหลอกโดนโกงมาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่ไอ้แบบต้องเสียเงินไปกับมันอย่างเงี้ยไอ้รู้สึกว่าอยากให้มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นๆที่เขาแบบเริ่มต้นเพราะว่าตอนนั้นที่ไอ้เริ่มจริงๆคือมันเหมือนเรามี passion ที่เราแบบภาพฝันมันสวยมากๆพอเจอแบบโกงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเหมือนมัน fail ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มท้ออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแชร์สิ่งที่ไอแบบผ่านมาเพื่อให้คนอื่นที่เขาอยู่ในช่วงวัยเหมือนไอที่แบบกำลังจะเรียนจบจะได้แบบมีความหวังที่แบบมันทำได้นะในธุรกิจนี้อะไรเงี้ยค่ะ